หลังจากออสเตรเลียจับมือกับปาปัวนิวกินีในสนธิสัญญาปุ๊กปุ๊ก พันธมิตรใหม่ในแปซิฟิกใต้เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แต่คลื่นการเปลี่ยนแปลงไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะคะ เพราะขณะเดียวกันฟิลิปปินส์ก็ขยับเกมยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ในทะเลจีนใต้ ด้วยการเร่งปรับโฉมกองทัพเรือ และขยายขอบเขตพันธมิตรทางทหาร ผ่านข้อตกลงใหม่ที่ชื่อว่า Visiting Forces Agreement หรือ วี เอฟ เอ นี่คืออีกก้าวของการถักทอเครือข่ายพันธมิตรที่แน่นแฟ้นขึ้นทุกวัน จากแปซิฟิกใต้ถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่คือสนามความมั่นคง Security Spectrum ที่เราจะพาไปมองให้ลึกว่าทำไมเกมนี้ถึงเปลี่ยนภูมิรัฐศาสตร์ทั้งภูมิภาคได้จริง เอาละค่ะ มาลองแกะภาพใหญ่กันก่อนนะคะเอ่อตอนนี้ใครๆก็พูดถึงอินโดแปซิฟิกว่าเป็นเหมือนเวทีหลักเลยของการแข่งขันทางยุทธศาสตร์ เราก็จะเห็นมหาอำนาจอย่างสหรัฐผลักดันแนวคิด เอฟ โอ ไอ พี หรือ Indo-Pacific ที่เสรีและเปิดกว้าง ฝั่งยุโรปเองอย่างสหราชอาณาจักรก็มีนโยบาย Indo-Pacific Tilt หรือมุ่งสู่ Indo-Pacific อันนี้น่าสนใจนะคะว่าทำไมฝั่งนั้นถึงมองว่าความมั่นคงฝั่งนี้เอ่อสำคัญมาก ขณะที่จีนเองก็มี บี อาร์ ไอ มีการเสริมสร้างกองทัพแบบก้าวกระโดด คือภาพรวมมันซับซ้อนมากนะคะตอนเนี้ย
ครับ เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ แล้วก็ท่ามกลางความซับซ้อนนี้เอ่อจุดที่น่าจับตาเป็นพิเศษเลยก็คือการปรับเปลี่ยนท่าทีของฟิลิปปินส์ โดยเฉพาะภายใต้ประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์เนี่ย จากที่เคยดูเหมือนเอ่อเน้นตั้งรับนิดนึงตอนนี้เหมือนพลิกกลับมาเป็นผู้เล่นเชิงรุกมากขึ้น ชัดเจนเลย คือเขาใช้จุดแข็งทางภูมิศาสตร์ของตัวเองนะครับ ซึ่งอยู่ตรงใจกลางแนวเกาะแห่งแรกหรือ First Island Chain ที่สำคัญมาก ๆ ทางยุทธศาสตร์ แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการกระชับ แล้วก็ขยายเครือข่ายพันธมิตร เพื่อจะสร้างสมดุลอำนาจในภูมิภาคครับ
อ๋อ ค่ะ จุดนี้เองสินะคะ ที่ทำให้สองเรื่องใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน มันดูไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย ทั้งเรื่องการเดินหน้าเจรจา SOVFA หรือข้อตกลงว่าด้วยสถานภาพของกองกำลัง กับสหราชอาณาจักร แล้วก็แผนยกเครื่องกองทัพครั้งใหญ่ที่เรียกว่า Re-Horizon สาม มันเหมือนเป็นสองขาของยุทธศาสตร์เดียวกันเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันเชื่อมโยงกันแบบแยกไม่ออกเลยครับ คือการมีกองทัพที่ทันสมัย มีความสามารถสูงขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้ฟิลิปปินส์เป็นพันธมิตรที่เอ่อที่น่าสนใจมากขึ้นสำหรับประเทศอื่น ๆ แล้วในทางกลับกัน การมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งก็ช่วยสนับสนุนทั้งด้านการเมือง เทคโนโลยี แล้วก็เรื่องการฝึกฝน ซึ่งจำเป็นมากต่อการพัฒนากองทัพให้บรรลุเป้าหมายตามแผน Re-Horizon สาม ครับ มันเป็นเหมือนวงจรที่ส่งเสริมกันและกัน
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วอะไรคือแรงกระตุ้นเบื้องหลังจริง ๆ คะที่ทำให้ฟิลิปปินส์ต้องเร่งเครื่องขนาดนี้ หลายคนอาจจะนึกถึงสถานการณ์ในทะเลจีนใต้ หรือที่ฟิลิปปินส์เรียกว่าทะเลฟิลิปปินส์ตะวันตก
อืม ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่านั่นคือปัจจัยหลักเลย การที่ต้องเผชิญหน้ากับการกระทำที่เอ่อหลายฝ่ายมองว่าก้าวร้าว แล้วก็เกิดขึ้นต่อเนื่องของจีน โดยเฉพาะการใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่าเขตสีเทา หรือ Gray Zone Tactics นะครับ คือมันเป็นการกระทำที่ต่ำกว่าระดับการใช้กำลังทหารจริง ๆ แต่ว่าสร้างแรงกดดัน แล้วก็เปลี่ยนแปลงสภาพที่เป็นอยู่หรือ status quo ได้อย่างได้ผลมาก
ค่ะ เราเห็นข่าวบ่อยมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องการใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงใส่เรือฟิลิปปินส์หรือการพยายามขัดขวางภารกิจส่งบำรุงกำลังที่เอ่อสันดอนโทมัสที่ สอง ที่มีทหารฟิลิปปินส์อยู่บนเรือรบเก่าอะค่ะ หรือแม้แต่เหตุการณ์ใกล้ๆสันดอนสกาโบโรก็มีเหมือนกัน มันดูเกิดขึ้นซ้ำๆบ่อยๆนะคะ
ครับ ประเด็นสำคัญคือเหตุการณ์พวกนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือว่าเกิดขึ้นแบบเอ่อเอกเทศนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่จีนใช้ เพื่อยืนยันการอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ทะเล ซึ่งการอ้างสิทธิ์นั้นน่ะมันขัดแย้งกับคำตัดสินของศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศปี สองพันสิบหก นะครับ ที่ตัดสินให้ฟิลิปปินส์ชนะคดีไปคำตัดสินนั่นแหละครับ คือหลักการสำคัญที่ฟิลิปปินส์และก็พันธมิตรถือเป็นบรรทัดฐานเลย
แต่มันก็น่าสนใจนะคะว่าไอ้ยุทธศาสตร์กดดันแบบนี้ของจีนเนี่ยดูเหมือนจะส่งผลเอ่อตรงกันข้ามหรือเปล่าคะ คือแทนที่จะทำให้ฟิลิปปินส์ยอมกลับยิ่งผลักให้ฟิลิปปินส์หันไปหาพันธมิตรจากข้างนอกมากขึ้นไปอีก
นั่นเป็นประเด็นที่น่าวิเคราะห์มากครับ ใช่เลยครับ เขาเรียกว่าเป็นวงจรป้อนกลับเชิงยุทธศาสตร์ หรือ strategic feedback loop ที่อาจจะไม่ได้คาดคิดไว้ คือการกระทำของจีนเองนั่นแหละ กลับกลายเป็นตัวเร่งให้เกิดการรวมตัวของแนวร่วมที่ต่อต้านการอ้างสิทธินั้นทำให้ข้อพิพาทมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่จีนกับฟิลิปปินส์แล้ว แต่กลายเป็นประเด็นระดับนานาชาติ ที่ดึงเอ่อผู้เล่นภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น ซึ่งอันเนี้ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่จีนต้องการแต่แรกก็ได้ครับ
อ๋อ ค่ะ พอเจอกับแรงกดดันแบบนี้ ฟิลิปปินส์ก็เลยต้องปรับยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่เลย เปลี่ยนจากเดิมที่อาจจะเน้นปัญหาความมั่นคงภายในประเทศ มาการป้องกันภัยคุกคามจากภายนอกเต็มตัว ภายใต้แนวคิดใหม่ที่เรียกว่าแนวคิดการป้องกันหมู่เกาะที่ครอบคลุม หรือ ซี เอ ดี ซี Comprehensive Archipelagic Defense Concept แนวคิดนี้คือหัวใจของแผน Re-Horizon สาม เลยใช่ไหมคะ
ตัว แค ซี ดี ซี นี่ถือเป็นการปฏิวัติแนวคิดทางทหารของฟิลิปปินส์เลยก็ว่าได้ครับ มันเปลี่ยนโฟกัสไปที่การปฏิบัติการเชิงรุก เพื่อปกป้องอธิปไตย แล้วก็สิทธิทางทะเลในเขตเศรษฐกิจจำเพาะหรือ อี อี แซด แล้วก็รวมถึงพื้นที่ทะเลที่ไกลออกไปจากชายฝั่งด้วยนะครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการทหารนะ แต่มันสะท้อนถึงการปรับเปลี่ยนอัตลักษณ์ของชาติเลย ที่ต้องการแสดงบทบาทเป็นผู้เล่นทางทะเลที่สำคัญในภูมิภาค ซึ่งแน่นอนว่าต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนากองทัพเรือ แล้วก็กองทัพอากาศเป็นพิเศษครับ
ความมุ่งมั่นนี้ก็สะท้อนออกมาในตัวเลขงบประมาณของ Re-Horizon สาม ที่เพิ่งอนุมัติไปเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ วงเงินตั้งไว้สูงถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในระยะเวลา สิบ ปี โห ตัวเลขสูงมากนะคะ
ใช่ครับ สูงมาก แล้วถ้าเจาะลึกลงไปในร่างงบประมาณปี สองพันยี่สิบหก ที่เสนอมาล่าสุดเนี่ย ยิ่งเห็นความตั้งใจชัดเจนเลย งบประมาณรวมเพิ่มขึ้นเกือบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ที่น่าสนใจคือ งบของกองทัพเรือกับกองทัพอากาศเพิ่มขึ้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โดยเฉพาะกองทัพเรือนี้ได้จ่ายงบประมาณกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ นี่คือสัญญาณทางการเมืองที่ชัดเจนมาก ว่าฟิลิปปินส์จะเอาจริงเอาจังกับการยกเครื่องกองทัพทางทะเลและทางอากาศครับ
งบประมาณมหาศาลขนาดนี้ แน่นอนว่าต้องมีการจัดซื้อจัดจ้างอาวุธยุทโธปกรณ์ครั้งใหญ่แน่ ๆ มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้างคะ
มีหลายโครงการที่น่าจับตามากครับ ที่เป็นไฮไลท์เด่นๆเลยก็คือเอ่ออย่างแรกเรือรบผิวน้ำนะครับ การจัดหาเรือฟริเกตชั้นมิเกลมาวาจากเกาหลีใต้สองลำ อันนี้ถือเป็นก้าวกระโดดสำคัญเลย เพราะเรือพวกนี้ติดตั้งระบบ วี แอล เอส หรือ Vertical Launching System ซึ่งเป็นท่อยิงอเนกประสงค์ ที่บรรจุและก็ยิงขีปนาวุธได้หลายแบบทำให้เรือมีความยืดหยุ่นในการรบสูงมาก พร้อมกับเรดาร์แบบ เอ เอส เอ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ ตรวจจับติดตามเป้าหมายได้แม่นยำขึ้น คาดว่าจะเริ่มส่งมอบได้ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ นอกจากนี้ยังมีแผนจัดหาเรือตรวจการไกลฝั่งหรือ โอ พี วี ชั้นราชาสุไลมาน อีก หก ลำจากเกาหลีใต้เหมือนกัน อันนี้เริ่มปี สองพันยี่สิบหก
โอ้โห ทันสมัยมากเลยค่ะ แล้วด้านอาวุธโจมตีล่ะคะ
ครับ อาวุธโจมตีที่สำคัญมาก ๆ เลยคือระบบขีปนาวุธบรามอสที่จัดหาจากอินเดีย นี่เป็นขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงสำหรับป้องกันชายฝั่งโดยเฉพาะ การมีบรามอสเนี่ยจะช่วยสร้างขีดความสามารถที่เรียกว่า เอ ทู เอ ดี หรือ Anti-Access Area Denial พูดง่ายๆก็คือทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดหนัก และก็เสี่ยงสูงมาก ถ้าจะส่งเรือรบเข้ามาใกล้ชายฝั่งฟิลิปปินส์ซึ่งตอนนี้บางส่วนก็ได้รับมอบแล้วนะครับ
แล้วเรื่องที่พูดกันมานานอย่างเรือดำน้ำล่ะคะ
ครับ เรือดำน้ำนี้เป็นเป้าหมายระยะยาวที่ฟิลิปปินส์ต้องการมานานแล้ว คือการมีเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าประจำการ อย่างน้อยสองลำ งบประมาณที่ตั้งไว้นี่สูงมากนะครับ ราวๆ พันสี่ร้อย ถึง พันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์ ตอนนี้เรือชั้นสกอร์เพนของฝรั่งเศสดูจะเป็นตัวเต็งอยู่ การมีเรือดำน้ำจะเพิ่มมิติการป้องปรามใต้น้ำได้อย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียว
ยังมีอะไรอีกไหมคะ
มีเรือเร็วโจมตีครับ เพิ่งได้รับมอบชั้นเนสเตอร์เอเซโรจากอิสราเอล เก้า ลำ อันนี้ติดขีปนาวุธนำวิถี Spike เอ็น แอล โอ เอส ที่แม่นยำสูง เหมาะกับการโจมตีเป้าหมายเล็กๆ หรือเป้าหมายที่เคลื่อนที่ในระยะใกล้ๆครับ
ฟังดูแล้วนอกจากการซื้ออาวุธฟิลิปปินส์เหมือนจะมองไปไกลกว่านั้นนะคะ คือพยายามจะสร้างฐานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตัวเองด้วย อย่างที่เห็นจากการฟื้นฟูอู่ต่อเรือฮันจินที่อ่าวซูบิก ซึ่งอันนี้น่าสนใจตรงที่เป็นความร่วมมือหลายฝ่ายเลย
ถูกต้องครับ การฟื้นฟูอ่าวซูบิกนี่มีความสำคัญเชิงภูมิเศรษฐศาสตร์อย่างยิ่งเลยนะครับ อย่างแรกคือป้องกันไม่ให้ทรัพย์สินทางยุทธศาสตร์สำคัญนี้ตกไปอยู่ในมือของเออคู่แข่ง อย่างที่สองคือ การสร้างศูนย์กลางการต่อเรือแล้วก็ซ่อมบำรุงเรือรบ ซึ่งไม่เพียงแต่รองรับกองทัพเรือฟิลิปปินส์เอง แต่ยังสามารถให้บริการเรือรบของพันธมิตรได้ด้วย อันนี้เป็นการท้าทายการครอบงำอุตสาหกรรมนี้ของจีนในทางอ้อม แล้วก็ยังสร้างงานสร้างทักษะให้คนฟิลิปปินส์ด้วย ถือเป็นการลงทุนที่มองการไกลมากครับ
แล้วเพื่อให้รองรับกองเรือที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็พันธมิตรที่จะเข้ามาก็ต้องมีการขยายฐานทัพเรือด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ มีการพัฒนาสถานีทหารเรือนาบาซานที่อ่าวซูบิก แล้วก็สร้างฐานสนับสนุนใหม่ทางตอนใต้ที่มิสมิสออเรียนทัลฐานทัพพวกนี้จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการส่งกำลังบำรุง การตอบสนองต่อสถานการณ์ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นจุดที่กองกำลังพันธมิตรสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ ภายใต้ข้อตกลงต่างๆ อย่าง อี ดี ซี เอ กับสหรัฐ หรือ วี เอฟ เอ ที่กำลังเจรจากับประเทศอื่น ๆ อยู่ครับ
ทีนี้มาดูอีกขาหนึ่งของยุทธศาสตร์กันบ้างนะคะ คือการสร้างเครือข่ายพันธมิตร ที่เรียกว่าโครงข่าย หรือ Lattice Work of Partnerships แนวคิดนี้คืออะไรคะ ทำไมไม่พึ่งพาสหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรตามสนธิสัญญาป้องกันร่วมหรือ เอ็ม ดี ที อย่างเดียว
การมีสหรัฐเป็นพันธมิตรหลัก อันนี้ยังคงสำคัญที่สุดนะครับ แต่ยุทธศาสตร์โครงข่ายเนี่ยคือการสร้างความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงกับประเทศอื่น ๆ เพิ่มเติมขึ้นมา ทั้งออสเตรเลีย ญี่ปุ่น แคนาดา นิวซีแลนด์ แล้วก็ล่าสุดก็คือ สหราชอาณาจักรกับฝรั่งเศส ประโยชน์ก็คือการสร้างความซ้ำซ้อนหรือ redundancy นะครับ หมายความว่าไม่ได้พึ่งพาใครคนใดคนหนึ่งมากเกินไป แล้วก็ยังเป็นการกระจายแรงสนับสนุนทั้งทางการเมือง การทูต แล้วก็การปฏิบัติการทางทหารทำให้การป้องปรามมันมีหลายชั้น แล้วก็ซับซ้อนขึ้นครับ
ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดตอนนี้ก็คือการเจรจา SOVFA กับสหราชอาณาจักรที่เริ่มเป็นทางการเมื่อเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา การประกาศนี้เกิดขึ้นพร้อมกับการมาเยือนของเรือรบอังกฤษ เอช เอ็ม เอส Richmond พอดีเลย เหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ
เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากครับ ของการทูตทางเรือ หรือ Naval Diplomacy แสดงถึงความมุ่งมั่นของทั้งสองฝ่ายเลยสำหรับฟิลิปปินส์เนี่ยแรงจูงใจหลักในการทำ SOVF กับ ยู เค มีหลายมิติครับ ทางรัฐมนตรีกลาโหมฟิลิปปินส์คุณเตโอโดโร ถึงกับบอกว่านี่คือการแสดงออกที่ชัดเจนที่สุดในการสนับสนุนการอ้างสิทธิ์ของฟิลิปปินส์ในทะเลฟิลิปปินส์ตะวันตก แล้วก็เป็นการตอกย้ำคำตัดสินปี สองพันสิบหก ด้วย มันช่วยยกระดับประเด็นนี้ให้เป็นเรื่องสากลมากขึ้น นอกจากนี้ฟิลิปปินส์ยังต้องการเรียนรู้ แล้วก็ฝึกร่วมกับราชนาวีอังกฤษ ซึ่งถึงแม้จะมีขนาดเล็กกว่ามหาอำนาจอื่น แต่ก็มีชื่อเสียงด้านยุทธวิธี แล้วก็ประสบการณ์สูงครับ
แล้วทำไม ยู เค ถึงสนใจเข้ามาทำข้อตกลงนี้ล่ะคะ มันดูเหมือนเป็นการเพิ่มภาระผูกพันในภูมิภาคที่เอ่อห่างไกลออกไปนะ
ครับสำหรับ ยู เค เนี่ยนี่คือการนำนโยบายมุ่งสู่อินโดแปซิฟิกหรือ Indo-Pacific Tilt มาสู่การปฏิบัติจริงครับ คือเขามองว่าความมั่นคงของยุโรปแอตแลนติกกับอินโดแปซิฟิกเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน แบ่งแยกไม่ได้หรือ indivisible อย่างที่ลอร์ดโคเกอร์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมเคยกล่าวไว้ ตัว SOFA เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ ยู เค สามารถแสดงบทบาท แล้วก็คงอิทธิพลในภูมิภาคนี้ได้ โดยไม่จำเป็นต้องลงทุนมหาศาลกับการตั้งฐานทัพถาวร มันเป็นลักษณะต้นทุนต่ำแต่ผลกระทบสูงครับ แล้วก็ยังเปิดโอกาสด้านความร่วมมือทางอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ แล้วก็การค้าด้วย ซึ่งก็สอดคล้องกับแนวคิด NATO first but not NATO only ของ ยู เค ครับ
แล้วตัว SOVFA นี้ถ้ามีผลบังคับใช้ขึ้นมาจริง ๆ จะเปิดทางให้มีความร่วมมืออะไรที่เป็นรูปธรรมได้บ้างคะ
อาจจะเป็นเหมือนกรอบทางกฎหมายนะครับ ที่อำนวยความสะดวกให้กิจกรรมทางทหารร่วมกันมันราบรื่นขึ้นมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมรบร่วมที่อาจจะถี่ขึ้น ซับซ้อนขึ้น การฝึกอบรมบุคลากร การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรอง โดยเฉพาะการสร้างความตระหนักรู้ทางทะเล หรือ Maritime Domain Awareness ซึ่งก็คือการสร้างภาพรวมว่ามีเรือหรือกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นในทะเลบ้าง เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้น รวมถึงการร่วมมือด้านการบรรเทาภัยพิบัติหรือ เอช เอ ดี อาร์ ด้วย พูดง่ายๆคือ ลดอุปสรรคทางกฎหมาย ทางเอกสารทำให้ส่งกำลังพล ยุทโธปกรณ์เข้ามาปฏิบัติการร่วมได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้นครับ
ฟังดูแล้วแสดงว่าการพัฒนากองทัพกับการสร้างเครือข่ายพันธมิตรนี่มันส่งเสริมกันจริง ๆ นะคะ พอมีเรือใหม่ที่ทันสมัยทำงานร่วมกับระบบของชาติอื่นได้ ก็ยิ่งดึงดูดให้พันธมิตรอยากเข้ามาซ้อมรบด้วย พอได้ซ้อมรบกับกองทัพเรือชั้นนำก็ยิ่งช่วยให้ทหารฟิลิปปินส์ใช้ของใหม่ได้คล่องขึ้น เก่งขึ้นด้วย
ถูกต้องครับ มันคือวงจรที่เรียกว่า ขีดความสามารถและความน่าเชื่อถือ หรือ capability credibility spiral ยิ่งมีขีดความสามารถสูง ก็ยิ่งน่าเชื่อถือในสายตาพันธมิตร แล้วการร่วมมือกับพันธมิตร ก็จะยิ่งช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถให้สูงขึ้นไปอีก ฟิลิปปินส์กำลังเร่งสร้างวงจรนี้ให้เกิดขึ้นจริงครับ
ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าการมี วี เอฟ เอ กับ ยู เค หรือประเทศอื่น ๆ เนี่ยไม่ได้มาแทนที่สนธิสัญญาป้องกันร่วมกับสหรัฐใช่ไหมคะ แต่เป็นการเสริมทัพทำให้ฟิลิปปินส์ดูเหมือนจะกลายเป็นจุดเชื่อมหรือ linchpin สำคัญที่เชื่อมพันธมิตรจากฝั่งแอตแลนติกกับแปซิฟิกเข้าด้วยกันเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ แล้วฟิลิปปินส์ยังวางตำแหน่งตัวเองให้เชื่อมโยงกับกรอบความร่วมมืออื่น ๆ ในภูมิภาคด้วยนะครับ เช่นเอออย่างไตรภาคีสหรัฐ ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ อันนี้เป็นแกนหลักที่สำคัญมาก มีการประชุมสุดยอดผู้นำครั้งแรกไปเมื่อเมษายน สองพันยี่สิบสี่ มีความร่วมมือทางด้านความมั่นคง เช่นการลาดตระเวนร่วม แล้วก็ด้านเศรษฐกิจด้วย เช่น โครงการระเบียงเศรษฐกิจลูซอน หรืออย่าง AUKUS กับ Quad ถึงแม้ฟิลิปปินส์ไม่ได้เป็นสมาชิกโดยตรง แต่ก็ถือเป็นพันธมิตรโดยพฤตินัย หรือ de facto partner นะครับ คือสนับสนุนเป้าหมายของ AUKUS แล้วก็ได้รับประโยชน์จาก Quad โดยเฉพาะด้านการแบ่งปันข้อมูลทางทะเล หรือ เอ็ม ดี เอ
แต่ว่าการที่ฟิลิปปินส์มีท่าทีแข็งกร้าวขึ้น แล้วก็เปิดรับพันธมิตรจากนอกภูมิภาคเข้ามามากขึ้นแบบนี้ มันอาจจะสร้างความเอ่ออึดอัดใจให้กับเพื่อนบ้านในอาเซียนหรือเปล่าคะ ที่มักจะเน้นแนวทางฉันทามติ แล้วก็การไม่แทรกแซง
นั่นเป็นความท้าทายหนึ่งที่ฟิลิปปินส์ต้องบริหารจัดการแน่นอนครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งท่าทีของฟิลิปปินส์ก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้รัฐสมาชิกอาเซียนอื่น ๆ ที่มีข้อพิพาทคล้าย ๆ กัน กล้าที่จะยืนหยัดในหลักการมากขึ้นก็ได้นะครับ ฟิลิปปินส์กำลังใช้สิ่งที่เรียกว่า การป้องปรามโดยการพัวพันหรือ deterrence by entanglement คือเมื่อรู้ว่าศักยภาพทางทหารโดยตรงอาจจะสู้ไม่ได้ ก็ต้องเพิ่มต้นทุนทางภูมิรัฐศาสตร์ให้ฝ่ายตรงข้าม การมี วี เอฟ เอ การลาดตระเวนร่วม มันหมายความว่าหากเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น มันจะไม่ใช่เรื่องระหว่างสองประเทศ แต่จะกระทบหรือพัวพันกับผลประโยชน์ บุคลากรหรือทรัพย์สินของมหาอำนาจหลายชาติทันที ซึ่งทำให้การตัดสินใจใช้กำลัง มันมีความซับซ้อนและก็เสี่ยงสูงขึ้นมากสำหรับฝ่ายตรงข้ามครับ
แล้วทางจีนล่ะคะ เขามองเกมนี้อย่างไร แล้วตอบสนองอย่างไรบ้าง ดูเหมือนจะยังคงใช้แรงกดดันในทะเลเหมือนเดิม ควบคู่ไปกับการตอบโต้ทางการทูต
ครับ รูปแบบที่เห็นก็คือการใช้ปฏิบัติการในทะเลอย่างต่อเนื่องนะครับ พร้อมกับเอ่อวาทกรรมทางการทูตที่ประณามฟิลิปปินส์ว่าชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านบ้าง หรือนำแนวคิดสงครามเย็นกลับมาสร้างความแตกแยกในภูมิภาคบ้าง อะไรทำนองนี้ ซึ่งก็อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นนะครับ มันมีความย้อนแย้งอยู่ในตัว เพราะการกระทำของจีนเองนั่นแหละที่เป็นส่วนสำคัญในการผลักดันให้เกิดแนวร่วมนี้ขึ้นมา
ถ้าให้ลองประเมินยุทธศาสตร์ของฟิลิปปินส์ในตอนนี้ค่ะ มีจุดแข็ง จุดอ่อน หรือความเสี่ยงอะไรที่น่ากังวลบ้างคะ
ครับ ถ้ามองจุดแข็งก็คือสามารถระดมแรงสนับสนุนจากนานาชาติได้จริงจัง สร้างความชอบธรรมในการยืนหยัดตามกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็กำลังเร่งยกระดับขีดความสามารถทางทหารของตัวเองอย่างเป็นรูปธรรม อันนี้ชัดเจน ส่วนความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดเลย คือโอกาสที่จะเกิดการคำนวณผิดพลาดจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จนนำไปสู่การเผชิญหน้าที่เอ่อบานปลายได้ นอกจากนี้ก็มีภาระด้านงบประมาณมหาศาล ความท้าทายในการบูรณาการเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ากับกองทัพ แล้วก็ความเป็นไปได้ที่จะสร้างความเห็นต่างภายในอาเซียนเอง อีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือยุทธศาสตร์นี้ของฟิลิปปินส์เนี่ยเปรียบเสมือนการทดสอบประชาคมโลกเลย ว่าจะเลือกยืนหยัดเคียงข้างหลักนิติธรรมระหว่างประเทศ และคำตัดสินปี สองพันสิบหก หรือว่าจะยอมรับการอ้างสิทธิ์ของจีนโดยพฤตินัยไป
ถ้ามองไปข้างหน้าอีกสัก สามถึงห้า ปี เราน่าจะเห็นภาพอะไรชัดเจนขึ้นบ้างคะในเรื่องนี้
คาดว่าจะเห็นปฏิบัติการร่วมทางทหารหลายฝ่ายในทะเลฟิลิปปินส์ตะวันตกบ่อยครั้งขึ้น แล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเมื่อ SOVFA กับ ยู เค มีผลบังคับใช้ เราน่าจะได้เห็นการตัดสินใจครั้งสำคัญ เรื่องการจัดหาเรือดำน้ำของฟิลิปปินส์ด้วย แล้วก็แน่นอนว่าต้องจับตาดูการตอบโต้ของจีน ซึ่งอาจจะยกระดับความซับซ้อนของปฏิบัติการในเขตสีเทา หรืออาจจะใช้แรงกดดันด้านอื่น ๆ เช่นเศรษฐกิจหรือการทูตเพิ่มเติมเข้ามาครับ
สรุปแล้ว ฟิลิปปินส์กำลังพยายามเปลี่ยนตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้น ด้วย สอง กลไกหลักๆ เลย คือการสร้างกองทัพที่ทันสมัยขึ้นมากๆ และการถักทอเครือข่ายพันธมิตรที่หนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
อาจจะเปรียบได้ว่าฟิลิปปินส์กำลังสร้างตัวเองให้เป็นเหมือนรัฐเม่นหรือ Porcupine State ที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับ หนามของเม่นตัวนี้ไม่ได้มีแค่อาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆ ของตัวเองอย่างบรามอสหรือเรือฟริเกตที่ทันสมัยเท่านั้น แต่ยังรวมถึงหนามจากกองกำลังของพันธมิตร ที่พร้อมจะเข้ามาปฏิบัติการร่วมภายใต้ข้อตกลง วี เอฟ เอ ต่างๆ การคิดจะโจมตีเม่นตัวนี้จึงมีความเสี่ยงสูงขึ้นมาก เพราะอาจไม่ได้โดนแค่หนามของฟิลิปปินส์ แต่จะไปโดนหนามของสหรัฐ สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น หรือออสเตรเลียด้วย นี่คือการสร้างการป้องกันแบบเครือข่ายที่ซับซ้อน แล้วก็ยืดหยุ่นกว่าที่ฟิลิปปินส์จะทำได้โดยลำพังครับ
เมื่อฟิลิปปินส์เริ่มขยับ โลกก็จับตาค่ะ การผนึกกำลังผ่านข้อตกลง วี เอฟ เอ ไม่ใช่แค่เรื่องของกองทัพ หรือการซ้อมรบ แต่มันคือจิ๊กซอว์สำคัญของเครือข่ายพันธมิตรที่ใหญ่กว่าทุกครั้งในประวัติศาสตร์ เพราะขณะที่ฟิลิปปินส์ถักเส้นทางใหม่กับสหราชอาณาจักร และพันธมิตรตะวันตก อีกฟากหนึ่งของภูมิภาค กลุ่มพันธมิตรเทคโนโลยีอย่าง เอ ยู เอส คิว ยู เอส ก็กำลังเปิดประตูให้ญี่ปุ่น เข้าร่วมในสมรภูมิยุคใหม่ของสงครามเทคโนโลยี ในตอนต่อไปของสนามความมั่นคง เราจะไปเจาะลึกว่าทำไม เอ ยู เค เอส Pillar ทู ถึงไม่ใช่แค่ข้อตกลงทางเทคนิค แต่คือหัวใจของยุทธศาสตร์ยับยั้งร่วมแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะเปลี่ยนกติกาอินโดแปซิฟิกไปตลอดกาลค่ะ